การห้ามส่งออกหมู
อืม
อืม
ก็เป็นการแก้ไขปัญหาในระยะสั้นก่อน
ครับ
นะครับ เพื่อให้ปริมาณการผลิตหมูเนี่ยมันเพียงพอกับความต้องการในประเทศมากขึ้นคือเราหยุดส่งออกก่อนเบื้องต้นเนี่ย3
ครับ
เดือน
อือฮึ
นะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการส่งเสริม
ครับ
ให้เกษตรกรรายย่อยต่างๆเนี่ยได้เลี้ยงหมูกันเพิ่มมากขึ้น
อันนี้คือเป็นระยะยาว
ระยะกลางและระยะยาว
อืม ระยะยาวอืม
นะครับ ก็คือในระยะช่วง 4 เดือนนี้แหละนะครับโดยทางธกสเนี่ยก็จะให้สินเชื่อนะครับ
ครับ อืม
รายละไม่เกิน 100,000 บาท คือถ้าใครอยากเลี้ยงหมูตอนเนี้ย
อืม ครับ
ไปธกสเลย เขาจะให้สินเชื่อเป็นกรณีพิเศษ
อืม
นะครับไม่เกิน 100,000 บาทสำหรับการ
อืม
ส่งเสริมอาชีพการเลี้ยงหมู
ครับ
นะครับ แต่ว่าต้องอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยนะ เพราะว่ามันต้องมีการควบคุมคุณภาพ
อ่า
และเรื่องสุขอนามัยต่างๆนะครับก็เชื่อว่าภายใน
ใช่ใช่ ครับ แล้วก็
4 เดือนนี้
ครับ
ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นตามลำดับ
ดีขึ้น เห็นว่าจะมีการผลักดันในเรื่องของการทำเป็นปศุสัตว์ sandbox ด้วยเนาะ
ครับ อันนี้สำคัญเนาะ
เออ ใช่ใช่ถ้าทำได้มันก็โอเคนะก็คือมันจะเพิ่มมูลค่าด้วยนะตรงนี้นะเพราะว่าของเรามันก็จะปลอดโรคปลอดอะไรด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
ก็ ยังไงช่วงนี้ผู้ประกอบการ
อืม
นะครับ ตึงราคากันหน่อย
ครับ ก็ช่วยๆกันนิดนึงเนาะ
<laughs> ใช่เพราะเนื้อหมูมันก็กระทบกับผู้ประกอบการพวกร้านอาหารด้วย
ร้านก๋วยเตี๋ยว
โรงแรมอะไรก๋วยเตี๋ยวใช่ใช่
เชื่อมโยงกันหมดนะครับ
เอออะไรพวกนี้นะฮะก็ต้อง ตึงราคาสักนิดหนึ่งก่อนดูสถานการณ์ก่อนนะครับถ้ามันสามารถแก้ไขภายในเดือนสองเดือนเนี่ย
อืม
ก็ยังจะไม่ต้องเพิ่มราคาอะไรที่มันสูงมากนะ
ครับ คือส่วนตัวผมนะถ้าเป็นร้านค้านะ
อือฮะ
ถ้าตอนเนี้ยต้นทุนหมูแพงนะฮะ
ครับ
คือท่านลดปริมาณลงก็ได้แต่ท่านอย่าขึ้นราคา
อือฮะ อืม
นะ อย่างสมมุติเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เคยได้หมู5 ชิ้น
ครับ
ตอนนี้อาจจะเหลือ3 ชิ้นครึ่งแต่ว่าราคาเดิมเนี่ย
อ่า ครับ
พอได้นะ แต่ถ้าเกิดขึ้นมา5
ใช่
บาท10 บาท อันนี้ผมว่ามัน
มันตกใจอ่ะ
ตกใจนะ
เออ
ใช้วิธีการลดปริมาณหรือว่าเอาอย่างอื่นมาผสมแทน
ครับ เออ
อย่างบางร้านเนี่ยเขาเอาเนื้อไก่มาผสมด้วยแต่ก็บอกลูกค้าตรงๆนะ
อืม ครับ อ่าอ่า
เพราะว่าจะได้ขายในราคาเดิม
ครับ
นะ แต่มีเนื้อไก่แซมหรือว่าเนื้ออย่างอื่นมาทดแทนเนี่ย
อืม
อันนี้ผมว่ามันยังโอเค
ใช่
ถอยคนละก้าว
ครับ
อย่าขึ้นราคา